สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเท็ดดี้ก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูของเชฟประจวบวันนี้ก็คือข้าวอบน้ำพริกลงเรือนะครับฟังไม่ผิดนะฮะคุณผู้ชมสูตรนี้นะครับเราจะใช้วิธีการอบข้าวนะครับแทนการผัดครับแต่รสชาติความอร่อยนะครับบอกได้เลยว่าลงตัวเหมือนลงเรือแท้ๆเลยนี่เอาเป็นว่ายังคงรสชาติทั้งความเปรี้ยวเผ็ดเค็มอยู่นะครับแต่ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน
ถูกต้อง ใช่ ครับเหมือนเลย ได้เลยครับ
โอเคครับมาครับเชฟขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มจากอะไรครับ
ทำหมูหวานก่อน
ทำหมูหวานก่อน
ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับผมจะใส่นี่เลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีนะฮะคุณผู้ชมจะผัดอะไรคิดถึงมรกตฝาเหลืองแบบนี้นะครับ นี่เอาละ ขั้นตอนแรกเนี่ยลุงเชฟบอกว่าจะผัดตัวมะเขือพวงกับพริกขี้หนูก่อนนะฮะ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำกินน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกลงเรือ แต่นี้ปกติถ้าเราอบข้าวไอ้นี่ไม่ได้โดนความร้อนมากที่คนอันนี้ก็จะกินไม่ได้
เอามันก็ยังฝาดๆอยู่อันนี้ก็เลยให้เขาเหมือนมาฉาน้ำมันก่อนหนึ่งทีนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะทำหมูหวานต่อ
ได้เลยครับ ใส่มะเขือพวงกับพริกขี้หนูลงไปนะครับให้เขาโดนความร้อนนะฮะ หลังจากที่เราผัดตัวมะเขือพวงนะครับกับพริกขี้หนูแล้วอันนี้พักไว้นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะทำหมูหวานแล้วนะครับขั้นตอนการทำหมูหวานนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาผัดกับหมูให้นุ่มเลย
ครับ พักไว้ก่อนครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เอาละ
วิธีทำหมูหวานก็ผัดหอมแดง ลงไปก่อน
โอเคครับ น้ำมันร้อนๆนะครับเราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะคุณผู้ชม
พอหอมนุ่มดีแล้วเราก็เติมหมูลงไป
ครับผม พอหมูเริ่มสุกนะครับเราจะใส่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลนะครับช่วยเพิ่มสีสันและก็รสชาติอาหารให้หวานอร่อยกลมกล่อมละครับนะครับใส่โกลเด้นไซรัปลงไปเลย นี่ไม่ต้องเคี่ยวอะไรให้วุ่นวายอีกแล้วนะครับซองเดียวถุงแบบนี้เอาอยู่เลยนะครับ จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาดีๆนะครับแนะนำเป็นขวดนี้เลยครับคุณผู้ชมครับน้ำปลาตราหอยหลอดนะครับรสดั้งเดิมนะครับปราศจากสารกันบูดแล้วก็ผงชูรสด้วยนะครับนี่รสดั้งเดิมของเขาก็คือจะฝาสีเขียวแบบนี้นะครับหอมมากๆเลยแล้วก็เค็มกลมกล่อมกำลังดีด้วย นี่ ต้องบอกนะหมูหวานนี่ขาดไม่ได้จริงๆนะน้ำปลาดีๆนะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ต่อจากนั้นใส่น้ำพริกกะปิตราโลโบนะครับขวดนี้เลยครับผมผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพนะครับรสชาติอร่อยกลมกล่อมครบรสมากๆเลยรสชาติเข้มข้นสุดๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับใส่มะเขือพวงพริกขี้หนูสวนผัดให้เข้ากันครับแล้วก็ปิดไฟเตรียมไว้ครับ เอาละครับพอทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเราก็จะนำนี่เลยนะฮะ
ครับ ข้าวมาอบ
มันเป็น ข้าวมาอบนะครับเราเตรียมหม้อภาชนะที่เป็นชามกระเบื้องที่ทนไฟได้นะคุณผู้ชมนะ
โอเคนะก็เริ่มจากเอา น้ำพริกลงเรือใส่ลงไปข้างล่างก่อน
นี่ โอ้เป็นลงเรือที่พรีเมียมมากนะครับผมบอกเลย ต้องบอกว่าข้าวสวยน่ากินแบบนี้นะครับอันนี้คือข้าวเจ้าสูตรผสม5สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันหุงง่ายข้าวเม็ดสวยแล้วก็นุ่มละมุนมากๆเลยนะครับนี่ เป็นไงสีสวยแล้วก็โอ้โหเต็มเม็ดเลย ตามด้วยกุนเชียงหมูนะครับอันนี้เป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสนะฮะแล้วก็หอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังสุดๆเลยนี่เราสามารถตกแต่งแบบสวยงามตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาละก็ต้องมีท็อปปิ้งอีกสักนิดนึงนะ
โอเค ขาดไม่ได้คือความชื้น
ครับ นี่ก็จะเป็น
น้ำซุป
น้ำซุปหรือน้ำสต๊อกนะครับถ้าไม่มีเป็นน้ำเปล่าได้ไหม chef
ได้เลย
ได้นะโอเค
<laughs> โอเคขอเข้าฝาก
โอเค โอเคครับ
ก็ใช้เวลาประมาณ3 นาที
3นาทีนะครับ
คือว่าให้ความชื้นไอ้โดนความร้อนอ่ะมันระเหยขึ้นมา
ครับ อ๋อน้ำซุปที่เราใส่ไปเมื่อกี้เขาก็จะระเหยขึ้นมาเป็นความร้อนเป็นไอร้อน
ก็เข้า
ข้างในก็จะระอุพร้อมกันเลยเอาละครับอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่
เอาละครับประมาณ3นาที
ครับ โดยประมาณครับ
นะครับ chef บอกว่าใช้ฟังเสียงเอานี่ ปิดไฟแล้วก็
แล้วเปิดฝาดูก่อนก็ได้
วางได้เลยโอ้มีไอออกมาสวยเลย
เดี๋ยวเอา
ครับ chef ท็อปปิ้งมีอะไรบ้างครับ มีมะเขือส่วนหนึ่งนะกับพริกขี้หนูนะครับ มีปลาฟู แล้วก็เป็นวงๆแบบนี้เลย ยกลงนะครับ chef มีผักชีด้วยฮะ เอาละครับนี่แหละน่ากินจริงๆนะครับกับเมนูของเราในวันนี้นะครับ
เห็นน้ำ
โอ้อันนี้ยังเดือดปุดๆอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะเทคนิคนี้เจ๋งจริงครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของ chef ประจวบในวันนี้นะครับต้องบอกว่าอลังการแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะฮะข้าวอบน้ำพริกลงเรือครับ chef สุดยอดเลยฮะ chef น่ากินจริงๆแล้วตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลย นะครับต้องบอกว่า
ข้าวร้อนๆ
ข้าวร้อนๆเลยนะฮะแหมน้ำพริกก็ร้อนๆอยู่ข้างในเครื่องเต็มๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมดูอยู่วันนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆทั้งเคล็ดลับเทคนิคแล้วก็การทำนะครับกับเมนูข้าวอบน้ำพริกลงเรือแบบนี้นะฮะสูตรของ chef ประจวบเนี่ยวันนี้ได้ไปแล้วฝากลองทำตามกันเยอะๆนะครับ ส่วนใครนะครับกำลังมองหาของขวัญของฝากนะครับกลับมาติดตามได้เลยนะฮะในช่วงกูรูมืออาชีพนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราไปติดตามกิจกรรมดีๆกันดีกว่านะครับเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยครับ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆกับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกับเมนูวุ้นอัญชันสีฟ้าสดใสที่สำคัญเรียนสร้างอาชีพได้จริงซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆเพียงแค่มีวุ้นนางเงือกก็เนรมิตเมนูวุ้นอัญชันแบบนี้ได้แล้วค่ะตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันเติมน้ำอัญชันและสีผสมอาหารสีฟ้าคนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลางขั้นตอนนี้ต้องคนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วนะคะจากนั้นให้ปิดไฟจากนั้นมาทำวุ้นกะทิกันต่อค่ะเริ่มจากตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากันเติมน้ำและกะทิสำเร็จรูปคนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลางคนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วเติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำคนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟตักส่วนผสมวุ้นอัญชันลงในถาดที่เตรียมไว้ประมาณ 225 กรัมพักไว้จนเริ่มทรงตัวดีเติมส่วนผสมวุ้นกะทิประมาณ 225 กรัมทำแบบเดิมอย่างละ 2 ชั้นพักไว้จนเย็นสนิทตัดเป็นชิ้นๆจะทำให้ชั้นของวุ้นกะทิสลับกับวุ้นอัญชันสีสวยๆแบบนี้ค่ะเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel YingsakfoodTV ได้เลยค่ะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพวันนี้มีเมนูขนมหวานที่ใครทำขายได้กำไรดีแน่นอนมาฝากค่ะกับเมนูมะพร้าวแก้วสีสันสวยๆแบบนี้ค่ะ
ผมแนะนำนะอย่างน้อยๆเราลองดูตรงนี้นะครับต้นทุนที่ให้คุณจะได้รู้ว่าโอเคเราควรที่จะขายเท่าไหร่ผมไม่สามารถที่จะบอกว่าต้นทุน49บาทคุณต้องไปขาย150แต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าต้นทุนเป็นยังไงหลักการคิดเป็นยังไงวิธีการประหยัดต้นทุนทำยังไงอันนี้สอบถามในห้องเรียนได้นะครับ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้การทำมะพร้าวแก้วกันแบบจัดเต็ม อีกทั้งยังได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพ และได้ลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนการแพ็คสำหรับวางขาย และที่สำคัญทุกท่านยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ส่วนใครไม่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้เรามีสูตรการทำมะพร้าวแก้วมาให้ชมกันด้วยซึ่งพระเอกของเมนูนี้คือน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลค่ะ เราใส่น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ โดยใช้ไฟอ่อน เคี่ยวจนส่วนผสมเดือดข้น ใส่เกลือไทยและสีผสมอาหารคนผสมให้เข้ากัน ใส่เนื้อมะพร้าว เลือกใช้มะพร้าวทึนทึกขูดให้เป็นเส้น แล้วนำไปผึ่งลมพอแห้งก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องคลุกเนื้อมะพร้าวให้ทั่วทุกชิ้นนะคะ มะพร้าวแก้วจะได้มีสีสันที่สวยสม่ำเสมอ ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล จะทำมะพร้าวแก้วของเรารสชาติหวานกลมกล่อมกำลังดี ไม่หวานแหลมจนเกินไปและเมื่อคนผสมให้เข้ากันดีแล้ว ปิดไฟ ตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ จัดทรงให้สวยงาม พักไว้จนส่วนผสมเซ็ตตัว เมื่อเราใช้น้ำเชื่อมคุณภาพดี เมื่อมะพร้าวแก้วเซ็ตตัว เนื้อมะพร้าวยังคงมีความชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้างค่ะ และสำหรับสูตรนี้ต่อ1สูตรจะมีต้นทุนอยู่ที่ 53 บาท 96 สตางค์เท่านั้นเองค่ะ ทำขายรับรองได้กำไรดีแน่นอน ซึ่งถ้าใครอยากดูสูตรย้อนหลัง สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel YingsakfoodTV ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ ศศิรักษ์จันทนาค่ะ ปัจจุบันก็ทำขนมขายออนไลน์ค่ะ เป็นขนมไทยค่ะ ก็อยากได้เมนูใหม่ๆนะคะ เพื่อมาต่อยอดธุรกิจค่ะ เป็นของหวานนะคะ เป็นมะพร้าวแก้วค่ะ ก็คือถ้าเราใช้ตัวน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตามมิตรผลใช่ไหมคะ เราก็จะ save ทั้งค่าแก๊ส ค่าน้ำตาล ประหยัดเวลานะคะ สามารถใช้ได้เลย แล้วเราก็มีเวลาไปทำเมนูอื่นเพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ ขอบคุณน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตามมิตรผลนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ขึ้นมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาร่วมได้เลยค่ะ กิจกรรมสนุกมาก แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไปพลาดไม่ได้กับเมนูทำเงิน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทำง่ายขายคล่องกำไรยั่งยืน ใครสนใจอย่ารอช้า รีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆ รับจำนวนจำกัดสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป